ในช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด หลวงปู่หลุยจันทสาโร ท่านเที่ยวธุดงค์แสวงหาความวิเวกอยู่แถวอำเภอกุดบากและอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนคร ปรากฏว่าชาวบ้านแถวนั้นเกิดโรคเหน็บชาเป็นโรคอัมพฤกษ์กันมาก อาการที่แสดงออกไม่เชิงว่าเป็นไข้หรือเจ็บป่วยแต่ต่างก็ไม่มีแรงทำอะไร อ่อนเปลี้ยไปทั้งหมู่บ้าน พวกผู้หญิงก็ปานนั้นพวกผู้ชายก็ปานนั้นไม่สามารถจะทำไร่ทำนากันได้ ด้วยความเมตตาของหลวงปู่ที่จะช่วยเหลือชาวบ้านที่ป่วยไข้ทั้งขาดแคลนไม่มีเงินจะซื้อหายามารักษาพยาบาล หรือบำรุงตนให้หายจากโรคได้ หลวงปู่จึงพยายามคิดพิจารณาหาทาง เผอิญท่านระลึกได้ถึงยาตำรับที่เคยมีกล่าวในบุพสิกขาเป็นยาที่พระพุทธองค์ทรงกำหนดไว้ให้ภิกษุอาพาธใช้ หลวงปู่ได้ลองจัดทำยาขึ้นมา ตามตำรับที่ท่านเห็นกล่าวไว้ในหนังสือบุพสิกขานั้นเรียกว่ายาตำรับมูดเน่า หลังจากหลวงปู่ทำยาขึ้นมาแล้วปรากฏว่าโด่งดัง ทั่วทั้งอำเภอกุดบากอำเภอพรรณานิคมและอำเภอเมืองสกลนคร แล้วก็เล่าลือต่อๆกันไปว่า มีพระกรรมฐานมาปรากฏโปรดสัตว์อยู่ท่านมียารักษาโรคเหน็บชาอัมพฤกษ์ได้ ในระหว่างนั้นใครมาขอท่าน ท่านก็แจกแบ่งปันให้ครอบครัวละหนึ่งขวดใหญ่ ใครกินแล้วก็หายกันทั้งนั้น ต่างก็มีแรงทำไร่ทำนากันเป็นปกติ แถมยังขยันขันแข็งมีเรี่ยวแรงดีกว่าเดิมด้วยซ้ำยาน้ำมูดเน่าของหลวงปู่เป็นที่นิยมของชาวบ้านแถวอำเภอใกล้เคียง คืออำเภอกุดบาก อำเภอพรรณานิคมและอำเภอเมืองสกลนคร เมื่อเอ่ยถึงวัดป่าบ้านหนองผือ หรือวัดป่าภูริทัตตถิราวาสในปัจจุบัน ศิษย์สายกรรมฐานทุกคนจะต้องรู้จักกันดีเพราะเป็นสถานที่เป็นมงคลเป็นอย่างยิ่งแห่งหนึ่ง ที่องค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตพระอาจารย์ใหญ่ ท่านพักจำพรรษาอยู่นานถึงห้าปี คือในระหว่างปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ถึงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ในช่วงบั้นปลายชีวิตของท่าน หลวงปู่พระบูรพาจารย์สายกรรมฐานองค์สำคัญสำคัญ ได้รับการอบรมสั่งสอนเคี่ยวเข็นขัดเกลาและเจียระไนกันที่นี่ หลวงปู่หลุยจันทสาโร ท่านเป็นผู้สร้างวัดป่าบ้านหนองผือแห่งนี้ รวมทั้งออกอุบายแนะนำชาวบ้าน ให้ไปนิมนต์องค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ให้มาพักจำพรรษาที่นี่จนเป็นผลสำเร็จ สาเหตุของการสร้างวัดป่าบ้านหนองผือนี้ สืบเนื่องมาจากยาน้ำมูดเน่า อันลือชื่อของหลวงปู่นี่เอง กล่าวคือในระยะนั้นประชาชน ชาวบ้านหนองผือและบ้านนาใน ก็มีคนเป็นโรคอัมพาตเหน็บชากันหลายคน เพราะบ้านหนองผือ บ้านนาใน เป็นหมู่บ้านใหญ่ มีผู้คนหนาแน่น เมื่อได้ยินข่าวเรื่องพระธุดงค์มียาวิเศษ ก็พานดั้นด้นไปขอยามา ได้มาทีละน้อย มาถึงก็มากินแล้วก็หาย ครั้นจะไปเอามาแจกกันบ่อยๆก็ไม่สะดวก เพราะหนทางไกล ต้องปีนเขา บุกป่าฝ่าดงไป ได้ยาไม่ทันใจ ชาวบ้านเลยตกลงกันว่า ไปนิมนต์พระมาดีกว่า แทนที่พวกเขาจะต้องไปบ่อยๆ สถานที่ซึ่งหลวงปู่พักอยู่คนละฟากเขาทางอำเภอกุดบากโน้น ซึ่งหนทางไปมาก็ลำบาก มีอันตรายมาก สมัยนั้นเสือสางคางแดงก็มีมากด้วย ทั้งมีข่าวเรื่องเสือมากินวัวควายของชาวบ้านอยู่ตลอดเวลา เล่ากันว่าเมื่อตอนที่ชาวบ้านยกขบวน ไปรับหลวงปู่มานั้น ต้องปีนป่ายเขากันกลับมาจนถึงบ้านหนองผือ รับหลวงปู่มาพร้อมกับหาหม้อยามาด้วย พอมาถึงหลวงปู่ท่านก็มาพักตรงข้างๆที่สร้างวัดป่าบ้านหนองผือในทุกวันนี้ ต่อมาก็ปรากฏว่าชาวบ้านที่เป็นโรคเหน็บชาทั้งหลาย พานหายจากโรคกันหมด ทำให้ชาวบ้านเริ่มมีศรัทธานับถือท่าน เคารพท่านมากขึ้น โดยถือว่าองค์ท่านมาโปรดพวกเขาโดยแท้ ยาหม้อใหญ่นี้เป็นต้นเหตุให้หลวงปู่ได้อุบายฝึกทรมานคน กล่าวคือ เมื่อศรัทธาความเชื่อของคนได้บังเกิดขึ้นแล้ว ท่านก็เริ่มให้การอบรมสั่งสอนชาวบ้าน ในเบื้องต้นเริ่มจากการให้ทาน การรักษาศีล การภาวนา ตามลำดับ หลวงปู่ได้ทุ่มเทช่วยในการรักษาเยียวยาชาวบ้าน จนหายจากโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็ยังทุ่มเทรักษาชาวบ้าน ด้วยวิธีการทางด้านจิตใจ ชาวบ้านหนองผือจึงเกิดความศรัทธาเชื่อมั่นในองค์ท่านเป็นอย่างมาก คุณหญิงสุรีพันธ์มณีวัฒน์ผู้รจนาประวัติของหลวงปู่นั้น ท่านเป็นคนที่ละเอียดและพิถีพิถันในเรื่องข้อมูลมาก นอกจากการเรียบเรียงเรื่องราวจากบันทึกของหลวงปู่ที่ปรากฏในหลายที่หลายแห่งแล้ว ท่านยังต้องเดินทางไปสัมภาษณ์พูดคุยกับชาวบ้านที่เคยร่วมรู้ในเหตุการณ์นั้นด้วย ที่บ้านหนองผือ คุณหญิงท่านก็อุตส่าห์เดินทางไปพูดคุยกับชาวบ้าน อย่างชนิดที่ไม่เห็นแก่ความเหนื่อยยากในการเดินทาง ทำให้ได้เรื่องราวของครูบาอาจารย์ตกทอดมาเป็นวิทยาทาน ให้พวกเราได้รู้ในเรื่องต่างๆได้ เรื่องนี้ถือเป็นคุณูปการอันยิ่งใหญ่แก่ชนรุ่นหลัง รุ่นลูกรุ่นหลานอย่างพวกเรา ชาวบ้านหนองผือนี้ตั้งแต่ตัวเล็กเด็กแดง คนทุกรุ่นทุกวัย หลวงปู่ท่านได้สอนหมด ทุกคนต่างก็เชื่อฟังท่าน โดยครั้งแรกหลวงปู่ท่านสอนชาวบ้านให้รู้จักการทำบุญสุนทานตามโอกาสที่มี โอกาสที่มีนั่นก็คือถ้านึ่งข้าวสุกทัน ก็เอาข้าวมาใส่บาตร ตำพริกทันก็ใส่พริก ถ้าไม่มีก็ตำกับเกลือ ถ้าตำไม่ทัน ก็ให้เอาลูกมันใส่ หลวงปู่ท่านสอนหมด หลวงตาบูซึ่งสมัยนั้นยังเป็นเด็กหนุ่ม ยังไม่ได้บวชเรียนแต่อย่างใด แต่จากการได้ใกล้ชิดกับหลวงปู่ก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธา และต่อมาก็ได้บวชอยู่ที่วัดป่าบ้านหนองผือนั่นเอง หลวงตาบูท่านเล่าว่า หลวงปู่หลุยท่านสอนตั้งแต่พ่อแม่ปู่ย่าตายาย จนถึงหลานเหลนถึงโหลน หลวงตาบูท่านบอกว่าเพิ่นมีวิธีสอน เมื่อเพิ่นทุ่มเทให้ชาวบ้านหนองผือนี่อย่างมาก ชาวบ้านก็มีความเคารพท่าน เชื่อฟังท่านด้วย แทบทุกคน เมื่อหายจากโรคแล้ว ท่านให้ทำอะไร ปฏิบัติตัวเช่นใด ก็เชื่อฟังท่านเป็นอันดี ถือเสมือนว่าท่านเป็นพระมาลัยมาโปรดให้หายเจ็บหายไข้ การงานใดในวัดที่อยากทำ จะสร้างกุฏิศาลา ชาวบ้านก็มาช่วย เมื่อพูดถึงคำว่ากุฏิกับศาลานั้น ไม่ได้หมายถึงถาวรวัตถุมากมายอะไร เพียงแต่การเอาไม้ไผ่มาตัด มาทุบเป็นฟาก แล้วก็ยกแคร่ขึ้น เอาใบไม้ใหญ่ๆมาประกบเข้ากัน โดยใช้ไม้ไผ่มาผ่าเป็นซีกเล็กๆยาวๆ แล้วก็ไม้ไว้ตรงกลาง ประกบหน้าประกบหลังก็สามารถใช้เป็นฝาได้ ส่วนหลังคาก็เกี่ยวหญ้ามามุง อยู่กันเพียงแบบนั้น แต่ก็สามารถเป็นที่เจริญภาวนาได้เป็นอย่างดี หลวงปู่ท่านพักอยู่ที่บ้านหนองผือนาใน ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด และปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า แต่เฉพาะที่จำพรรษานั้น ท่านจำพรรษาเพียงปีเดียว คือปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ออกจากถ้ำโพนงาม ท่านวิเวกไปแถวอำเภอกุดบาก อำเภอพรรณานิคมเรื่อยมา จนท่านกลับมาอยู่ที่บ้านหนองผือดังกล่าว กล่าวได้ว่าการจัดทำยาหม้อใหญ่นั้น เป็นอุบายนำครั้งแรก ที่ทำให้ท่านสามารถอบรมสั่งสอนชาวบ้านหนองผือได้ ท่านใช้คำว่าสามารถทรมานเขาได้ ชาวบ้านรักหลวงปู่มาก เมื่อท่านพูดบอกว่าท่านจะออกจากที่นี่ไป เพื่อจะธุดงค์แสวงหาความวิเวกไปตามวิสัยของพระธุดงคกรรมฐาน ชาวบ้านต่างก็ไม่ยอม ร้องห่มร้องไห้อ้อนวอนท่าน หลวงปู่ท่านไม่ทราบจะทำประการใด สงสารชาวบ้านก็สงสาร สุดท้ายท่านต้องใช้วิธีนี้ออกไป จนกระทั่งท่านกลับมาอีกครั้งหนึ่ง คือในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด เป็นการมาจำพรรษาและเตรียมจัดเสนาสนะรับพระอาจารย์ใหญ่มั่น โดยหลวงปู่ได้ออกอุบายแนะให้ชาวบ้านหนองผืออาราธนานิมนต์ท่านพระอาจารย์ใหญ่มั่น มาจำพรรษาณที่นี้จนเป็นผลสำเร็จ กล่าวโดยสรุป การที่องค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตได้มาพำนักจำพรรษาที่วัดป่าบ้านหนองผือนั้นเป็นอุบายและการเตรียมการต้อนรับของหลวงปู่หลุยจันทสาโรนั่นเอง หลวงปู่หลุยจันทสาโรท่านพักจำพรรษาที่บ้านหนองผือตำบลนาในอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครเพียงหนึ่งพรรษา คือในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด หลวงปู่ท่านเห็นว่าได้สั่งสอนอบรมชาวบ้านพอสมควรแล้ว ก็ได้เวลาที่จะออกธุดงคกรรมฐานต่อไป หลวงปู่ได้บอกกับคณะศิษย์ในภายหลังว่า การลาจากพวกชาวบ้านหนองผือทำให้ท่านบังเกิดความอาลัยอาวรณ์คล้ายกับจะต้องจากญาติมิตรไปแดนไกลเช่นนั้น เป็นความรู้สึกที่ท่านไม่เคยเกิดกับศรัทธาหมู่ใดในถิ่นใดมาก่อน ทั้งๆที่ครูบาอาจารย์เคยสั่งสอนอบรมมาว่าพระธุดงคกรรมฐานไม่ควรจะติดตระกูลติดที่อยู่ ควรทำตนให้เหมือนนก เมื่อเกาะกิ่งไม้ใดถึงคราวจะต้องบินจากไป ก็จะโผไปจากกิ่งไม้นั้นโดยพลันไม่มีห่วงหาอาลัย หรือมีร่องรอยที่จะแสดงให้เห็นว่าเท้าของเจ้านกน้อยนั้น เคยเกาะพำนักอยู่ต้นไม้นั้นกิ่งนั้น สำหรับชาวบ้านหนองผือนั้นหลวงปู่ท่านมีความสนิทใจด้วยอย่างมาก ด้วยเป็นคนว่านอนสอนง่ายอบรมเช่นไรก็เชื่อฟัง พยายามปฏิบัติตาม ส่วนฝ่ายชาวบ้านก็เคารพหลวงปู่รักบูชาท่านอย่างเทิดทูนเห็นท่านดุจเทวดามาโปรดตั้งแต่ได้ยาวิเศษของท่าน มารักษาโรคกันทั้งหมู่บ้านดังกล่าวมาแล้ว และยังช่วยเมตตาสั่งสอนให้รู้จักทางสวรรค์ทางนิพพานอีก ดังนั้น พอชาวบ้านทราบข่าวว่าหลวงปู่จะลาจากไปแล้ว จึงพานร้องไห้อาลัย อันทำให้ท่านกล่าวถึงในภายหลังว่า ทำให้ท่านใจคอไม่ค่อยปกติเหมือนกัน หลวงปู่ท่านกล่าวถึงชาวบ้านหนองผือว่า คงจะเป็นกุศลวาสนาที่เคยเกี่ยวข้อง อบรมทรมานกันมาในชาติก่อนๆก็เป็นได้ ที่ทำให้เกิดความคุ้นเคยกันเช่นนี้ หลังจากหลวงปู่จากชาวบ้านหนองผือ ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ในคราวนั้นแล้ว ต่อมาในภายหลังอีกร่วมสิบปี หลวงปู่ก็ได้กลับมาที่ละแวกบ้านหนองผือนี้อีก หลวงปู่ได้หวนกลับมาจำพรรษาที่บ้านหนองผืออีกครั้งหนึ่ง ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด และแนะนำสั่งสอนให้อุบายชาวบ้านคณะนี้ ให้ได้มีโอกาสอันเป็นมงคลยิ่งใหญ่ ที่สามารถอาราธนานิมนต์องค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระอาจารย์ใหญ่สายพระธุดงคกรรมฐาน ให้มาอยู่จำพรรษาที่บ้านหนองผือ ติดต่อกันนานถึงห้าพรรษา นับเป็นสถานที่ที่พระอาจารย์ใหญ่พำนักอยู่นานที่สุด และเป็นเวลาช่วงสุดท้ายแห่งปัจฉิมสมัยของท่านด้วย ทำให้บ้านหนองผือเป็นนามที่โลกทางธรรมต้องรู้จัก และจารึกในประวัติศาสตร์สายกรรมฐานตลอดไป เมื่อหลวงปู่หลุยจันทสาโรออกจากบ้านหนองผือ ตำบลนาใน อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนครแล้ว ครั้งแรกท่านคิดจะเดินทางกลับไปยังจังหวัดเลย บ้านเกิดของท่าน เพราะท่านมีนิมิตถึงโยมารดาของท่าน และองค์ท่านเองก็ธุดงค์จากบ้านเกิดมานานหลายปีแล้ว สมควรจะกลับไปให้ญาติพี่น้องได้เห็นหน้าบ้าง แล้วหลวงปู่ก็ต้องเปลี่ยนความตั้งใจ เมื่อท่านได้ทราบว่าหลวงปู่ใหญ่เสากันตะสีโล มาพำนักอยู่ที่วัดป่าสุทธาวาสในตัวเมืองสกลนคร หลวงปู่จึงรีบเดินทางไปกราบหลวงปู่ใหญ่ด้วยความเคารพ ทั้งนี้เพื่อจะกราบเรียนรายงานเรื่องที่หลวงปู่ใหญ่ ส่งให้ท่านไปภาวนาที่ถ้ำโพนงาม เมื่อหลายปีก่อนโน้นให้ท่านทราบด้วย การได้มาอยู่ปรนนิบัติรับใช้ครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่อีกวาระหนึ่งนั้น หลวงปู่ท่านเห็นว่าเป็นโอกาสอันประเสริฐ เหมือนจู่ๆได้เห็นแก้วดวงวิเศษลอยมาใกล้ตัว จะไม่เชิญแก้ววิเศษดวงนั้นไว้บูชาหรือ จะปล่อยให้ผ่านพ้นไปได้อย่างไร โอกาสเช่นนี้ไม่ได้มีง่ายๆ ส่วนการกลับไปเยี่ยมบ้านเกิดนั้น น่าจะผัดผ่อนรอต่อไปได้ บ้านโยมารดาก็ยังคงตั้งอยู่ที่เก่า ไม่ได้ถอนเสาเรือนนี้หายไปไหน อีกทั้งเรายังได้แผ่เมตตาให้มารดา ทำร่มมุ้งกลดแจกจ่ายพระเณร แม่ชี อุทิศบุญกุศลให้มารดาตลอดมาอยู่แล้ว ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า หลวงปู่หลุยจึงได้อธิษฐานจำพรรษาอยู่กับองค์หลวงปู่ใหญ่เสากันตาสีโล ณ วัดป่าสุทธาวาสในเมืองสกลนครนั่นเอง เนื่องจากหลวงปู่ใหญ่ ท่านไม่มีนิสัยชอบเทศนาอบรมด้วยองค์ท่านเอง หลวงปู่หลุยจึงรับหน้าที่เป็นผู้คอยดูแล อบรมพระเณรที่มาอยู่กับหลวงปู่ใหญ่ให้อยู่ในพระธรรมวินัยและอาจาริยวัตรข้อปฏิบัติอันดีงาม อาจาริยวัตรที่หลวงปู่ท่านได้ฝึกปรือมาตั้งแต่สมัยอยู่กับพระอาจารย์บุญปัญญาวุฒโธ มาเป็นเวลา หกเจ็ด ปีนั้น มาในครั้งนี้หลวงปู่ได้นำมาใช้อย่างเต็มที่ แม้หลวงปู่จะมีอายุพรรษากว่าสิบพรรษา และเป็นพระเถระแล้วก็ตาม หลวงปู่ก็ยังคงนอบน้อมถ่อมองค์ให้พระเณรรุ่นหลังได้เห็นเป็นตัวอย่าง ได้ตระหนักในข้อวัดเหล่านั้น ได้แก่ต้องฉันทีหลังอาจารย์ ฉันให้เสร็จก่อนอาจารย์ นอนหลังอาจารย์ และตื่นก่อนอาจารย์ การอุปถากพิเศษที่พระเณรพยายามปฏิบัติต่อหลวงปู่เสากันตสีโล เป็นกิจวัตรแต่ทำได้ไม่ค่อยคล่อง คือการกดเอ็นท้องให้ท่านในเวลานวดเส้นตอนกลางคืน เพราะหลวงปู่ใหญ่ท่านมีรูปร่างสูงใหญ่ หนังท้องค่อนข้างหนา และท่านก็มีอายุมากแล้วด้วย อีกประการหนึ่ง ท่านก็เคยชินต่อการนวดแรงๆ การกดคั้นเอ็นท้องของท่านจึงต้องใช้พละกำลังแข็งแรงมากเป็นพิเศษ พระเณรผู้ปฏิบัติไม่ค่อยมีกำลังนิ้วมือแข็งแรงพอ จึงได้ยกเรื่องนี้มาปรารภกัน หลวงปู่หลุย จึงได้เข้าไปขอโอกาสถวายนวดแก่หลวงปู่ใหญ่ และได้กดเอ็นท้องของท่าน สุดท้ายหลวงปู่ก็ได้อุบายมาสอนพระเณรรุ่นน้องกัน คือให้พยายามกำหนดภาวนาไปด้วย เมื่อจิตเป็นสมาธิ กำลังมือก็จะหนักหน่วงแข็งแรง ใจสู่ใจ ผู้รับนวดก็จะสบายกาย ผู้นวดก็จะไม่เปลืองแรง ดีด้วยกันทั้งสองฝ่าย หลวงปู่หลุยจันทสาโร คงจะมีความประทับใจต่อองค์หลวงปู่ใหญ่เสากันตสีโลเป็นอย่างมาก ที่ได้เคยธุดงค์และจำพรรษาอยู่กับท่าน จึงได้บันทึกเรื่องราวของหลวงปู่ใหญ่ไว้หลายแห่งด้วยกัน หลวงปู่หลุยท่านบันทึกไว้ดังนี้ว่า ท่านเกิดที่บ้านขาโคม อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อวันที่สองพฤศจิกายน ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสอง ท่านเป็นคณาจารย์ใหญ่ของพระกรรมฐานทั้งหมด ท่านมรณภาพในท่านั่งสมาธิ ในอุโบสถวัดอำมาตย์ จำปาสักประเทศลาว เมื่อวันที่สามกุมภาพันธ์ ตรงกับวันจันทร์ขึ้นเจ็ดค่ำเดือนสาม ปีมะโรง เชิญศพมาจุดศพ ณ วัดบูรพาราม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ในเดือนเมษายน ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อย แปดสิบหก นิสัยของท่านพระอาจารย์เสา ท่านชอบก่อสร้างชอบปลูกพริกหมากไม้ ลักษณะจิตเยือกเย็น มีพรหมวิหาร ทำจิตดุจแผ่นดิน มีเมตตาเป็นสาธารณะ เป็นคนพูดน้อย ยกจิตขึ้นสู่องค์ เมตตาสุขใสรุ่งเรือง เป็นคนเอื้อเฟื้อในพระวินัย ทำความเพียรเป็นกลาง ไม่ยิ่งไม่หย่อน พิจารณาถึงขั้นภูมิธรรมอันละเอียดมาก ท่านบอกให้เราภาวนาเปลี่ยนอารมณ์แก้อาพาธได้ อยู่ข้างนอกวุ่นวาย เข้าไปหาท่านจิตสงบดี เป็นอัศจรรย์ปาฏิหาริย์หลายอย่าง จิตของท่านชอบสันโดษ ไม่มักใหญ่ไฟสูง หมากไม่กิน บุหรี่ไม่สูบ เป็นอุปชายะ เดินจงกรมภาวนาเสมอ ไม่ละการ น้ำใจดี ไม่เคยโกรธ เคยครึ่งให้พระเณร อุบาสก อุบาสิกา มักจะวางสังฆทาน อุทิศในสงฆ์สันนิบาต แก้วิปัสสนูแก่สานุศิษย์ได้ อำนาจวางจริตเฉยๆ เรื่อยๆ ชอบดูตำราเรื่องพระพุทธเจ้า รูปร่างใหญ่สันทัด เป็นมหานิกายสิบพรรษา จึงมายติเป็นธรรมยุต ชอบรักเด็ก เป็นคนภูมิใหญ่กว้างขวาง ยินดีทั้งปริยัติปฏิบัติ ลักษณะเป็นคนโบราณพร้อม ทั้งกายวาจาใจ เป็นคนโบราณทั้งสิ้น ไม่เห่อตามลาภยศสรรเสริญ อาหารชอบเห็ด ผลไม้ต่างๆ ชอบน้ำผึ้ง ท่านพระอาจารย์เสา พระครูวิเวกพุทธกิจ มีเมตตาแก่สัตว์ เป็นมหากรุณาอย่างยิ่ง วางเป็นกลาง เยือกเย็นที่สุด เมตตาของท่านสดใส เห็นปาฏิหาริย์ของท่าน สมัยคุณบำรุงบริจาคที่ดิน และไม้ทำสำนักแม่ขาวสาริกา วัดสุทธาวาส จังหวัดสกลนคร แก้สัญญาวิปลาส ท่านอาจารย์มั่นกับท่านเจ้าคุณหนูวัดสัปทุมในสมัยนั้น จนสำเร็จเป็นอัศจรรย์ เรียกว่าเป็นพ่อพระกรรมฐานภาคอีสาน นี่เป็นท่านอาจารย์เสาเล่าให้ฟังสมัยที่เราอยู่กับท่าน เดินธุดงค์ไปด้วยท่าน ปรารถนาเป็นพระปัจเจก กับปรารถนาเป็นสาวกสำเร็จอรหันต์ในศาสนาสมณโคดมพุทธเจ้าของเรา แก้บ้าท่านอาจารย์หนูไม่สำเร็จ เพราะเธอเชื้อบ้าติดแต่กำเนิด ท่านอาจารย์มั่นเคารพท่านอาจารย์เสามากที่สุด เพราะเป็นเณรของท่านมา แต่ก่อนท่านเรียกอาจารย์ว่า เจ้าเจ้า ค่อยๆ นอกจากนี้ หลวงปู่มักจะบันทึกเหตุการณ์ไว้ มีข้อความสั้นๆ ส่วนใหญ่คงจะเป็นบันทึกเพียงย่อๆ ช่วยจำความ ในเรื่องราวเกี่ยวกับหลวงปู่เสาเช่นกัน เช่นบางตอนท่านบันทึกว่า ท่านอาจารย์เสาหนักอยู่ในสมาธิและพรหมวิหาร ท่านชอบอนุโลมตามนิสัยของสัตว์ และท่านอาจารย์เสาทำจิตยกก้นพ้นฟากแล้วหนึ่งศอก พลิกจิตอย่างไรไม่รู้ตกตัง ไม่อย่างนั้นเหาะไปที่ไหนไม่รู้ หลวงปู่ใหญ่เสากันตสีโล ท่านเคยปรารถนาเป็นปัจเจกพุทธเจ้ามาก่อน จนกระทั่งหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ซึ่งเป็นศิษย์ของท่านได้มากราบเรียนให้สติ ท่านจึงได้ละความปรารถนาเดิมนั้น แล้วก็เร่งบำเพ็ญเพียร จนท่านบรรลุเป็นพระอรหันต์ ผลจากการเวียนว่ายตายเกิดดังใจปรารถนา เรื่องการปรารถนาเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า ของหลวงปู่เสานี้ หลวงปู่หลุย ท่านเล่าให้ลูกศิษย์รุ่นหลังๆฟังว่า ท่านเองก็เคยปรารถนาเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเหมือนกัน ด้วยเหตุนี้ องค์หลวงปู่หลุยเองจึงมีนิสัยไม่อยากนำหมู่พวก ชอบอยู่คนเดียวไปคนเดียว ไม่ชอบรักคนด้วยหมู่คณะ หลวงปู่เล่าถึงพระปัจเจกพุทธเจ้าที่อยู่เขาคันธมาศนั้น แม้จะอยู่กันถึงห้าร้อยองค์ แต่ก็ไปบิณฑบาตองค์เดียวมาเลี้ยงกัน หลวงปู่ท่านเห็นถึงความตาย ไม่วุ่นวายและไม่ห่วงกังวลเรื่องหมู่พวก ท่านจึงปรารถนาเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า ต่อมาในภายหลัง หลวงปู่ได้พบและได้รับการอบรม จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ได้เห็นโทษของการเวียนว่ายตายเกิด หลวงปู่ได้ยกตัวอย่างว่า แม้แต่องค์หลวงปู่มั่น ซึ่งประเสริฐเลิศลอยกว่าท่านเป็นหมื่นเท่าแสนเท่า ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดเป็นสุนัขถึงอสงไขยชาติ แม้แต่องค์หลวงปู่ใหญ่เสาเอง ท่านก็ยังยอมเลิกปรารถนาพุทธภูมิ ส่วนพระอาจารย์บุญปัญญาวุฒโธ พระอาจารย์กรรมฐานองค์แรกของท่าน ท่านก็ถึงนิพพานไปแล้ว หลวงปู่ได้ปรารภถึงองค์ท่านเองว่า ท่านเองเป็นศิษย์จะอวดเก่งกล้ากว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้อย่างไร หลวงปู่ได้เล่าต่อไปว่า ผู้ปรารถนาพุทธภูมินั้น แม้จะละเลิกความปรารถนาแล้วก็ตาม แต่สายใยแห่งความปรารถนาเดิม จะยังคงแน่นเหนียวอยู่มาก การพิจารณาตัดขาดจึงทำไม่ได้ง่ายๆ ปากว่าละเลิกความปรารถนาแล้ว แต่ในก้นบึ้งของจิตมันยังซุกซ่อนตัวเกาะรากฝังแน่นอยู่ ต้องตัดให้ขาด ทำความเพียรเพื่อให้แจ้งซึ่งพระนิพพานจะรุดหน้า ตัวท่านเองกว่าจะฟันฝ่ามาได้ ก็ลำบากพอดู พอออกพรรษาในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า แล้ว หลวงปู่หลุยจันทสาโร ยังคงอยู่ปรนนิบัติรับใช้หลวงปู่เสากันตาสีโล ณ วัดป่าสุทธาวาสในเมืองสกลนครต่อไปอีกระยะหนึ่ง พออากาศแห้งหมดฝน หลวงปู่ใหญ่เสาก็เตรียมตัวออกวิเวกต่อไปตามวิสัยของพระธุดงค์กรรมฐาน หลวงปู่หลุยได้ออกติดตามหลวงปู่ใหญ่ไปทางอำเภอท่าอุเทน มุกดาหาร และนครพนม ต่อมาได้มีพระเณรมาอาศัยพึ่งบารมีหลวงปู่ใหญ่มากขึ้น กลายเป็นกลุ่มคณะใหญ่ ปกติแล้วหลวงปู่หลุย ท่านไม่ค่อยชอบอยู่รวมกับหมู่พวก ชอบอยู่คนเดียว ไปคนเดียวอย่างสะดวกใจ คิดจะอยู่ก็อยู่ คิดจะไปก็ไป ท่านจึงคิดจะปลีกตัวออกจากหมู่คณะ การอยู่จำพรรษากับหลวงปู่ใหญ่นั้น เป็นไปด้วยความเคารพเทิดทูนอย่างสูงสุดต่อครูบาอาจารย์ จึงคิดช่วยผ่อนคลายรับภาระอบรมพระเณรแทนท่าน บัดนี้ในเวลาระหว่างออกธุดงค์ พระเณรแต่ละองค์ต่างก็ทำจิตของท่านไป ภาระในการอบรมเหมือนช่วงในพรรษานั้นก็แทบไม่ต้องมี หลวงปู่เห็นเป็นโอกาสเหมาะ จึงกราบลาหลวงปู่ใหญ่ แยกจากหมู่คณะออกธุดงค์เดี่ยวเหมือนกับที่ท่านเคยทำมาก่อน ในระยะนั้นเกิดนิมิตถึงโยมมารดาของท่าน และทางบ้านก็มาปรากฏในสมาธิของท่านหลายครั้ง หลวงปู่จึงคิดที่จะธุดงค์มุ่งหน้ากลับไปทางจังหวัดเลยบ้านเกิดของท่าน ซึ่งท่านจากมาช้านานแล้ว แทบจะกล่าวได้ว่าพอท่านบวชแล้ว หลวงปู่ก็ไม่ได้กลับไปให้มารดาของท่าน และญาติพี่น้องของท่านเห็นหน้าเลย ที่ผ่านมาท่านออกธุดงค์เที่ยวไปโดยตลอด ทั้งจังหวัดอุบล อุดร ขอนแก่น นครราชสีมา สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด มหาสารคาม ไม่ได้กล้ำกลายมาแถวบ้านเกิดเมืองนอนเลย มีเพียงครั้งเดียวที่หลวงปู่กลายไปใกล้ญาติพี่น้อง คือไปร่วมงานศพทางญาติโยมมารดาที่อำเภอหล่มสัก ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ทำให้ท่านได้รับแผลชีวิตกระหน่ำเอาอย่างหนัก แทบจะต้องสึกหาลาเพศเตลิดเปิดเปิงไปเลยทีเดียว เคราะห์อย่างดีที่ได้อุบายจากหลวงปู่สิงห์ขันตยาขโม ช่วยสงเคราะห์ไว้ทัน ท่านจึงสามารถครองเพศพรหมจรรย์ต่อไปได้อย่างเต็มภาคภูมิ เหตุผลสำคัญที่ทำให้หลวงปู่หลุยไม่ต้องการจะกลับมาจำพรรษาหรือมาบำเพ็ญเพียรอยู่ใกล้บ้านเกิด เพราะตระกูลของท่านเป็นตระกูลใหญ่ มีคนรู้จักมากหน้าหลายตา ถ้าการบวชของหลวงปู่เป็นการบวชตามประเพณีนิยม เพียงชั่วระยะเวลาหนึ่งเดือน สามเดือน หรือบวชในระยะเวลาสั้นๆ ทุกคนก็พอจะเข้าใจได้ เพราะเชื่อกันว่าจะเป็นบุญเป็นกุศลแก่บิดามารดาปู่ย่าตายาย ทำให้ญาติผู้ใหญ่ได้อาศัยเกาะผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์ได้ แต่นี่การบวชของท่านเป็นการบวชตลอดชีวิต บวชแบบพระธุดงคกรรมฐาน แบกกลดสะพายบาตร ออกบำเพ็ญเพียรตามป่าตามเขา ในที่เสี่ยงภัยอันตราย และธุรกันดาร ไม่มีที่อยู่เป็นประจำแน่นอน แล้วท่านจะอยู่อย่างไร จะกินอย่างไร เวลาเจ็บไข้ได้ป่วย ใครจะคอยให้หยูกให้ยา และคอยเฝ้ารักษาพยาบาล ยากที่จะอธิบายให้ญาติพี่น้อง และคนทั่วไปเข้าใจ ญาติพี่น้องของท่านก็จะพร่ำรำพันขอให้สึกเถิดสึกเถิด ทรัพย์สมบัติก็มีมากมาย โยมมารดาของท่านก็เป็นถึงเจ้าแม่นาง มีคนรู้จักนับหน้าถือตาทั้งเมือง พระเองท่านก็เป็นลูกชายคนเดียว จะไม่อยู่สืบต่อนอแนวแถวตระกูลเลยหรือ ตระกูลนี้จะจบสิ้นแล้วหรือ ล้วนแต่มีผู้ห่วงหาอาทร อ้อนวอนให้ท่านสึกทั้งนั้น บ้างก็แสดงอาการสงสาร นึกสมเพชเวทนา ที่เห็นพระท่านครองจีวรเก่าๆคล่ำคล้า รูปร่างผอมจนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก ต้องใช้ชีวิตอย่างอดอยากปากแห้ง พวกเขาไม่เข้าใจเรื่องการถือผ้าบังสุกุลเป็นวัตร ไม่เข้าใจเรื่องการทรมานกายเพื่อเผาผลาญกิเลส ไม่เข้าใจเรื่องการฉันมื้อเดียว อันเป็นวัตรของพระธุดงค์และอื่นๆอีกมากมาย พวกเขาจะต้องลุมล้อมกันชักชวนให้ท่านสึก หลวงปู่จึงคิดว่าควรจะอยู่ห่างไกลจากญาติพี่น้อง ยิ่งไกลเท่าใดก็ยิ่งดีเท่านั้น แต่มาบัดนี้ หลวงปู่ได้ครองเพศบรรพชิตมาได้นานพอสมควรแล้ว ได้อบรมบ่มใจจนมีความหนักแน่นมั่นคงในสมณเพศ ถึงขั้นถือเพศพรหมจรรย์ไปตลอดชีวิตได้อย่างแน่นอน ทางฝ่ายญาติโยมทางบ้านก็คงจะทำใจได้แล้ว และคงเข้าใจแล้ว ว่าการใช้ชีวิตแบบพระธุดงค์ของหลวงปู่ ท่านจะต้องพบความสุขสันโดษในสมณเพศของท่านอย่างมากพอ ท่านจึงอยู่ได้ถึงป่านนี้ คงจะไม่มีใครมารบเร้าอ้อนวอนให้ท่านสึกให้รำคาญใจอีก